ตอนปฏิดงยังไม่ได้ปฏิโมกข์ยังแต่กำลังท่องอยู่แต่มันไม่ได้
ครับ
กำลังปฏิโมกข์แต่ไม่ได้ปฏิโมกข์หรอกแต่กำลังท่องอยู่ ที่เข้าป่าธุดงค์ไปตอนนั้นก็เพราะว่าท่องปฏิโมกข์ไม่ได้ไงสมองมันไม่จำสักทีนึง
ครับ
ก็เลยขอไปตายในป่าดีกว่าถ้าตายก็คือตายเราไม่ได้ปฏิโมกข์ตายถ้ายังดีกว่าอยู่ ก็เลยกะว่าเข้าป่าไปเนี่ยเพื่อจะไปเจอสิงสาราสัตว์สัตว์ร้ายภูตผีปีศาจมาทำให้เราต้อง ตกใจจนกระทั่งขาดใจตายหรือว่างูฉกเสือกินอะไรเงี้ยแล้วแต่อะไรจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็รับได้ทุกอย่าง
ครับ
โหสิให้กับทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยก็
แล้วตอนที่ว่าอาจารย์ไปนี่อยู่ไอ้ภาคอะไรนะครับ
ภาคใต้ลงภาคใต้ดูเลยไปประเทศจังหวัดกระบี่มั่งพัทลุงมั่งจังหวัดตรังมั่ง3จังหวัดเนี่ยอยู่แถวนั้นน่ะ
อ๋อ
ภูเขาเยอะแถวนั้นป่าเยอะเข้าไปหลังเขาไปในภูเขาเนี่ยมันเยอะแถวนั้นน่ะ
เคยเจอพวกไอ้แปลกๆไหมครับพวกเทพพวกอะไร
เยอะแยะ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 เจอหลายอย่าง
ครับ
เข้าไปใน ถ้ำที่มีคนทันอยู่แต่ผมไม่ได้ลบหลู่เขาหรอกนะแต่ผมเข้าไปถึงได้รู้ว่าเขาเป็นคนทันอยู่ตรงนั้น เป็นเทพที่รักษาปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้น เพราะว่าเขาผมจะเข้าไปเขาบอกอย่าเข้ามาไม่มีอะไรในนี้
ครับ
ผมก็ว่าอ้าวไม่มีทำไมถึงมีเสียงบอกมาก็เลยขอเข้าไปดูหน่อยเถอะนะสงสัย ยังไงก็ต้องน่าจะเป็นผู้ที่อย่างน้อยก็ต้องเป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณดวงหนึ่งละจะเป็นอะไรก็แต่เข้าไปถึงรู้โอ้เขาต้องขอโทษเขาแล้วเข้ามารบกวนเขากำลังนั่งปฏิบัติอยู่เราก็ ไม่คิดว่า เขาจะ แต่เขาก็ตอบมาเลยเขาช่วงนั้นเขาถอนจิตออกจากการปฏิบัติแล้วก็เลยถึงได้เข้าไป ที่รู้ก็เลยขอโทษเขาในนั้นสวยมากถ้ำไม่ใหญ่โตเท่าไหร่แต่สวย
ครับ
ยอมรับว่าสวยแต่เขาเป็นคนอื่นก็ไม่กล้าเข้าแล้วล่ะ อันนี้สงสัยว่าถ้ำไม่ได้ถ้ำใหญ่โตหรอกทางเข้าเนี่ยต้องมุดเข้าไปเนี่ยแต่ข้างในนี่กว้างสวยกลมดิกเลย
อ๋อทั้ง
กลมดิก
<coughs> ข้างในเป็นห้องโถง
โอ้สวยมากเลย เป็นห้องโถงกลมเลยกลมเหมือนกับที่ทำไว้เลยเหมือนใครไปขูดขูดขูดไว้แล้วก็เป็นลวดลายสวยสวยวิจิตรมากเลยจิ๊บจ๊อบจิ๊บจ๊อบสวยมาก
ครับ
ผมก็เลยต้องขอโทษเขาเนี่ยเพราะตรงกลางนี่เป็น เพิงหินนูนๆใช่ไหมเหมือนกับเป็นที่นั่งภาวนานั่นแหละ ก็เลยโอ้อยากถ้าไม่มีเจ้าของก็น่าจะเข้าไปอยู่ภาวนาก็น่าจะอยู่ดีเพราะทางเข้าต้องเดินคานเข้าไปไง
ครับ
คานเข้ามาสงสัยว่าทำไมมันมีทางเป็นมันไม่ใช่เป็นรอยงูเข้าออกแต่ที่เข้าทางเป็นมันผมสงสัยไงเดินไปก้มเห็นเอ้าช่องนี้ทำไมเป็นมันเหมือนกับมีคนเข้าออกบ่อยก็เลย นั่นแหละเป็นเข้าไปถึงได้รู้ว่าเป็นคนทันอยู่ในนั้นไม่ใช่เทวดาเป็นเทพคนทันเขาอยู่รักษาศีลอยู่ในนั้น
คนทันนี่ชั้น ใช่อยู่ชั้นจาตุมไหมครับ
ใช่
อ๋อ
ชั้นนี่แหละ ชั้นตาตุมเขาเป็นคนทางอยู่ชั้นตาตุมนี่แหละเขารักษาศีลปฏิบัติอยู่ในนั้นเขาบอกอย่าเข้ามาเลยไม่มีอะไรว่าอย่างนั้นก็สงสัยอ้าวไม่มีอะไรไม่มีเสียง คิดว่ามีอะไรเนาะในนี้เราดูมีทางเป็นมันๆเข้าไปเลยบอกอย่าเข้ามาไม่มีอะไรอ้าวทำไมมีเสียงตอบก็ไอ้สงสัยเนี่ยอะไรเลยเข้าไปปั๊มพาบินเนี่ยไม่กลัวตายก็ไปป่าตอนนั้นคิดว่าไม่คิดว่าจะรอดกลับออกมาหรอกตายก็คือตายอ่ะ
ครับ
ไม่รู้อะไรเนี่ยไม่รู้ก็เลยออกมาจากตรงนั้นก็ขอโทษเขาขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจที่มาทำลายสมาธิการปฏิบัติของท่านก็ขอโทษด้วยก็ได้เดินออกก็เดินมาแล้วก็มุดออกต่อ มุดออก
การที่เราไปอยู่ป่านี่เราสวดอะไรนะครับวิรูปักเขกับกรณีใช่ไหมครับส่วนมาก
มัดก่อนทำวัดซะก่อนแล้วค่อยบทสองบทนี้
ครับ
ทำวัดซะก่อนแล้วค่อยสวดสองบทนี้ตอนกลางคืนนะตอนเย็นนะตอนทำวัดเย็นนะ
ครับ
เรามีแล้วก็รูปปกติแค่นั้นนะพอแล้วก็แผ่เมตตา แผ่เมตตาพอแล้วแค่นั้นนะ
แล้วการไอ้แผ่เมตตา ท่านพระอาจารย์ ว่ายังไงบ้างครับ
ตอนอยู่เข้าป่าก็ใช้อิมินาใหญ่นะแต่ตอนเช้าใช้ยาเดวตาตอนเช้ามืดนะ โชคดี
อ๋อครับครับ
ยาเดวตาแผ่เมตตาแล้วก็
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีนะที่อยู่ในหนังสือ
นั่นแหละตอนเช้ามืดบทนั้นใช่
ครับก็อิมินานี่ตอนเย็นนะครับ
ทำวัด
อิมินาปุญญากเมนะ
ตอนเย็นนั่นแหละนะอีมาตอนเย็น ตอนเช้าใช้ยาเดวตา
แล้วเจออะไรบ้างนะครับไป
มีตั้งแต่
ธุดงค์ภาคใต้
จงอางเสือหมีเทวดา แต่ไม่เจอพวกจิตวิญญาณพวก ผีป่าผีภัยผีโพงผีโป่งผีตะเคียนไม่เจออยากจะเจอแต่ไม่เจอ
อ๋อครับ
เจอแต่คนชั้นนั่นนะที่เห็นเทวดานี่เห็นลอยเหาะมาเป็นแต่งชุดมานี่โอ้เทวดาชั้นนั่นแหละ เขาเป็นชั้น รู้สึกจะอยู่ชั้น ดาวดึงส์อะไรเขาลงมาตอนนั้นเขาลงมาประชุมกันนะ มาจากชั้นดาวดึงส์เนี่ยมากันแสงป่าทั้งป่าสว่างเหมือนสปอตไลท์เลยคืนนั้นนะกลางดึกตอนวันพระพอดีอ่ะพระ15 ค่ำพอดีเลย
ครับ
กลางดึกตอน 11 โมงตอน 11 โมงคือหมายความว่า5 ทุ่มหมดแหละตอน5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนน่ะ1 ชั่วโมงเต็มๆอ่ะ ผมกำลังนั่งหลับตาภาวนาอยู่เอ๊ะทำไมแสงมันค่อยๆสว่างสว่างสว่างมาประทบที่ขอบตาที่ริม เปลือกตาผมมันมีแสงสว่างกระทับเข้ามา ผมก็เหมือนกับมีใครฉายไฟเข้ามาในตาผมเนี่ยก็เลยเอาลืมตาก็ถอนจิตภาวนาแล้วก็ลืมตาดูอุ้ยทำไมป่ามันสว่างเหมือนกับติดสปอตไลท์ทั้งป่าเลย ผมก็เลยดูชะโงกไปดูโอ้เทพเทวดาเข้ามาประชุมสวดมนต์ไหว้พระกันโอ้ ก็เลยรู้เลยเขามากันแต่ละองค์นี่แสงไม่เท่ากันนะ
ครับ
แสงมากบ้างน้อยบ้างอยู่ที่ว่าบุญบารมีของแต่ละองค์นะ
โอ้ใช่ครับผมเคยได้ยินไอ้หลวงปู่ฤาษีลิงดำเทศน์อยู่ครับ
นั่นแหละ
แสงไม่เท่ากันบารมีไม่เท่ากัน
แสงไม่เท่าเขามารวมตัวกันแสงไม่เท่ากันหรอกนั่นนะ
แล้วก็บริวารอะไรประมาณนี้ ผมก็จำไม่ค่อยได้
ใช่ มากันเต็มเลยกลางหุบเขาโอ้โหสว่างจ้าไปทั่วทั้งหุบเขาเลยผมก็หลับตาภาวนาอยู่ทำไมแสงมันสว่างมันมาจับที่ขอบริมเปลือกตาผมเนี่ย อะไรก็เลย
แล้วพวกสิงสาราสัตว์เป็นไงบ้างครับอันตรายไหมครับป่าภาคใต้
เขาอยู่ดงจงอางครั้งแรกไปอยู่ในครั้งแรกไม่ได้อยู่พัทลุงไม่ได้อยู่ในดงจงอางอยู่ในป่าที่หลังเขา แต่ครั้งที่สองไปอยู่ดงจงอางเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยดงจงอางแต่ไม่ เจอจงอางแค่อยู่ตรงพัทลุงนั่นเองอะมาประจันหน้าตรงแค่พัทลุงแล้วก็ยืนเฉยๆแล้วก็แผ่เมตตาเข้าไปเขาก็ไปก็ไม่มีอะไร
ใช้บทไหนครับ
ก็ไม่ใช่แผ่เมตตาด้วยภาษาไทยเนี่ยแหละถ้าเรามีอะไรกับท่านก็ขอท่านจงจัดการฉกกัดเราได้โดยไม่คิดเอาโทษโกรธเคืองท่านอีกต่อไปขออโหสิให้ชาตินี้เลยแต่ถ้าชาตินี้ชาติก่อนเราไม่เคยมีอะไรกับท่านขอท่านจงไปตามทางของท่านเถอะ เราจะปฏิบัติสมณธรรมของเราต่อแค่นั้นแหละ ขอแล้วก็สุดท้ายก็ขอท่านจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ครับ
นะนั่นแหละจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดแค่นี้แหละเดี๋ยวเขาก็ลดตัวแล้วก็ไปเลยไม่เหลือก็หันหลังกลับไปเลย เจอจงโจงูเห่างูเห่านี่หันหนีเลยเลยกลับเลยไม่สู้เลยงูเห่านี่ไปเลยไปเน่าเลยงูเห่า
ครับ
แล้วไอ้งูอะไรแมวเซาอะแมวเซาเยอะไม่เจอสักตัวแมวเซาอะผมเดินไปที่หายเขาบอกก็ระวังนะในป่าเนี่ยแมวเซาเยอะถ้าฉกกัดเมื่อไหร่จะมีตายหลับเมื่อไหร่ตายทันที
ครับ
ผมก็เลยไม่สนใจหรอกเพราะว่ากะว่ามาตายอยู่แล้วเพื่อมาไม่ได้กะรอดอยู่แล้วปฏิโมกข์ไม่ได้ที่อยู่ทำไมอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเราไปตามเดือดปฏิโมกข์ไม่ได้ก็เลยตั้งใจว่าถ้าสมาธิมันยังไม่ดีมันยังไม่หายปวดหัวสมาธิยังไม่แก่กล้าพอจะไม่ขอกลับไปท่องปฏิโมกข์ต่อจะขอตายอยู่ในป่านี่แหละ <laughs> ก็เลยก่อนท้ายพอสมาธิมันดีจิตมันนิ่งก็เลยกลับมาท่องต่อ
ก็เลยได้ใช่ไหมครับ
ครั้งที่สองไปใหม่ครั้งที่สองไปใหม่เพราะว่าปวดหัวอีกท่องไม่ได้อีกตอนใกล้จะจบแล้วอันนี้มันปวดหัวไม่ไหวแล้วไง
ครับ
จะเลิกแล้วไปอีกรอบครั้งที่สอง ลงไปใต้อีกรอบไปอีกคนละป่ากันนี่ป่าใหม่ป่านั้นไม่ได้ไปแล้วไปอีกป่าป่าเนี้ยโอ้โหป่านี้สุดยอดเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
ตะคนตะเคียนหนีมา
อ๋อ เจอป่าตะเคียนเหรอครับ
คงตะเคียน เราไปอยู่ป่าตะเคียนไปอยู่เมืองลับแลปากถ้ำเมืองลับแลเขาบอกว่ามีพระที่เขาเดินผ่านไปตรงนั้นน่ะเขาบอกว่าเนี่ยข้างบนนู่นน่ะมันมีถ้ำเมืองลับแลนะอย่าไปอยู่ใกล้เพราะอยู่ใกล้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอกภาวนาเขาไม่ได้ภาวนาเขาจะสวดมนต์รบกวนเราตลอดผมก็เลยขึ้นไปเลยไปอยู่6 วัน ไม่เจอเสียงสวดมนต์สักทีผมก็ภาวนาผมไปจนกระทั่งใกล้สว่างก็ถอนจิต นั่นแหละไม่ได้เห็นได้ยินสัก คืนนึงเลยที่ว่าเขาว่ามีเสียงสวดมนต์ก็ไม่มีผมบอกแล้วไปก็สมมติบอกมีต้นตะเคียนใหญ่นะสมมติระวังนะไปอยู่ระวัง ไปอยู่เสร็จก็ไม่มีนางตะเคียนโผล่จากต้นเพ่งต้นตะเคียนเลยระหว่างนั่งภาวนาเนี่ยไม่ได้ภาวนาจิตสงบเพ่งเทียนอย่างเดียวอยากเห็นนางตะเคียนไม่ออก
โอ้ ครับ
ตะเคียนไม่ออกมาหายไปเลยอยู่ตั้งหลายวันแล้วก็ไปอยู่อีกถ้ำหนึ่งถ้ำนั้นสูงเข้าไปอยู่ในซอกถ้ำ พระเดินพระลงมาเห็นมาเจออ้าวอาจารย์อยู่ตรงไหนเนี่ยนี่นะอยู่บนซอกถ้ำอุ้ยอยู่ได้ไงซอกนั้นน่ะไม่มีใครก็อยู่ได้หรอกไม่มีใครก็อยู่ได้
โอ้
เพราะว่ามันมีตัว ไอ้แมลงเล็กๆอ่ะมันจะกัดแล้วฝังไปในเนื้อก็เรียกตัวแมลงอะไรก็ไม่รู้
โอ้เขาเรียกไอ้เห็บไหมครับ
เนี่ยเขาเรียกเห็บกันเนี่ย
เออเห็บเห็บเห็บ
ภูเขาภูเขา
ไอ้ผมเคยถามไอ้อาจารย์นายเพิ่นไปธุดงค์ไอ้ชุมพรเนี่ยนะครับตะนาวศรีเพิ่นว่าเพิ่นเคยเจอเห็บได้ไปฉีดยาหน่อยนะครับ
เขาบอกเห็บภูเขาใช่เห็บภูเขาเนี่ยเขาบอกมันเกาะมันอยู่ตรงนั้นไปมันบนถ้ำเลยแล้วบอกมันจะมาเกาะแล้วฝังไปในนั้นเป็นตุ่มๆแล้วมันกินเลือดเราเนี่ยเจ็บทั้งคันเลยเต็มไปหมดเลย
ครับ แล้วท่านพระอาจารย์ทำยังไงครับ
โอ้โหแล้ว เขาไม่ มาเจอผมเห็บไม่มาเข้าใกล้ผมแม้แต่ตัวเดียวเลย เขาเลยบอกอยู่ได้ไงอยู่มากี่วันบอกอยู่มา3 วัน 4 วันโอ้ยมึงน่าเชื่อเขาอยู่กันมีพระขึ้นไปอยู่เนี่ยไม่ถึงชั่วโมงเห็นออกมาแล้วเขาบอก ผมเองผมยังเคยไปอยู่ว่าผมไม่กล้าอยู่เลยเขาบอก โอ้อยู่ไม่ได้นี่อยู่มันต้องโอ้โหตายตายตายต้องมีของดีแน่เลยเนี่ยเขาบอกบางคนแล้วไปอยู่ตรงไหนมาบ้างเนี่ยบอกโอ้ตรงนู้นถ้ำลับแลแล้วก็อยู่ตรงต้นตะเคียนตรงด้านนู้น โอ้แล้วเจอไหมไม่มีเลยเงียบอยู่สบาย
อืม ครับ
โอ้โหมีของดีขอผมด้วยเนี่ยบอกไม่มีอะไร
อะ
อะไรไม่มีอะไรให้
อ๋อ พระอาจารย์แบบปฏิบัติธรรมไม่ได้พกเครื่องราง
ไม่ได้พกอะไรไม่ได้พกอะไรไป
ครับ
ไม่มีอะไรให้บอกมีธรรมะ
แล้วไอ้ แล้วไอ้ตอนไปอยู่ดงตะเคียนแล้วป่าที่พระอาจารย์ไปนี่ พระอาจารย์ได้ใช้คาถาอาคมที่ได้ร่ำเรียนมาไหมครับ
ไม่ใช้เลยเย็นก่อนจะมืดทำวัดเย็นแผ่เมตตากรณีอภิรูปเขแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็เช้า
อ๋อครับ
ตี 3 กว่าก็สวดธรรมวัดเช้าแล้วก็แผ่เมตตาทำวัดเช้าอย่างเดียวแล้วก็แผ่เมตตาก็นั่งสมาธิจนสว่าง
ครับ
นั่นแหละ
ผมก็เคยได้ยินหน่อยครูบาอาจารย์ว่าอย่าไปใช้วิชาอาคมมันร้อนมัน
ก็ ไม่ใช้ผมไม่ใช้วิชาอะไรเลยไม่ใช้เลย
ครับ
ก็กรณีบอกวิรูปักเขสองบทที่เท่านั้นเองที่ใช้นะ
อ๋อครับ
ผมใช้แค่สองบทนี้
แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ
ตอนไปเจอไปอยู่ถ้ำไอ้ถ้ำที่มีเห็บภูเขาเนี่ยพอเข้าไปอยู่วันแรกเนี่ยตอนประมาณสักบ่าย
ครับ
2 โมงเข้าไปในถ้ำนะมากางกลดเสร็จแล้วนะโอ้โหลิงฝูงก็เริ่มเลยมันลงมาจากภูเขาประมาณโอ้200-300 ตัวไอ้ตัวใหญ่ก็จ้องหน้าผมเนี่ย ผมก็เลยนั่งสงบนิ่งแล้วก็แผ่เมตตาให้แล้วก็บอกเขาว่าถ้าเราเคยทำอะไรท่านไว้ในอดีตชาติชาติใดก็แล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยขอท่านจงทำเราได้โดยไม่ขอโกรธเคืองแล้วไม่ อาฆาตตอบแทนต่อท่านอีกต่อไปจะขออโหสิกรรมให้ถ้าเราไม่มีอะไรก็ขอท่านจงไปตามทางท่านเถอะเราก็จะปฏิบัติสมณธรรมเนี่ยผมก็จะพูดแบบนี้ตลอด
ครับ
ลิงฝูงใหญ่อะทบโอ้โหมันเยอะมากแล้วมันแลดูดุนะ
โอ้
มันแยกตัวไป
ลิงป่านี่ดุนะครับพวก
นี่ดุมาก
เสือพวกช้างพวกงูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เสร็จแล้วพอผมแผ่เมตตาเสร็จก็จงเป็นสุขสุขเถอะไอ้ตัวใหญ่หันไปข้างหลังมันร้องเจ๊ย พุ่งขึ้นไปนะไอ้ ลำเถาวัลย์ที่ตัวใหญ่มันเกาะเนี่ยลำใหญ่เท่ากับขาท่านนะ
ครับ
แต่ลิงตัวเล็กตัวอื่นไม่กล้าไปแตะเลยนะไอ้ตัวอื่นจะขึ้นเถาวัลย์เล็กๆกัน มาเป็นร้อยๆไปเถาวัลย์เล็กๆกันหมดแต่มีตัวใหญ่ตัวนี้เดียวที่ขึ้นเถาวัลย์ใหญ่ผมเห็นเถาวัลย์ใหญ่แล้วผมตกใจมากเลยนะเพราะว่ามันใหญ่ขนาดขาท่านน่ะ แล้วมันยาวไปไหนก็ไม่รู้ มันมีที่สิ้นสุดแล้วมันใหญ่ยาวจากยอดเขาลงมาห้อยลงมาถึงผ่านปากถ้ำมาหน่อยนึงแล้วก็ มันเฉียงเฉลียงปากถ้ำผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนถ้าผมมาไม่เห็นลิงเนี่ยแต่ไม่รู้ลิงมันรู้ว่าผมเข้าไปอยู่ได้ไงในถ้ำมันมาเหมือนมันจะไล่ผมมันนะแต่ผมแผ่เมตตาให้ไปมันก็เลยไม่ไล่ผม
ครับ
ผมเลยคิดว่าโอ้โหไอ้เห็บพวกนี้สงสัยมันมาจากลิงเนี่ย มันเป็นที่อยู่ของลิงมันเยอะข้างบนมีแต่ลิงนี่เลย
ครับ
นั่นแหละก็เลยเป็นเรื่องที่แปลกอัศจรรย์แม้กระทั่งหมีผมไปอยู่อีกที่นึงนะที่พัทลุงนี่หมีวิ่งผ่านมานี่มันจะมาจ้องมองผมผมก็แผ่เมตตาแล้วก็แล้วแต่มันจะทำก็ทำแล้วก็
หมี
ไปทำ
หมี
หมีใหญ่หมีควาย
หมีควายไหมครับ
หมีควายใหญ่อะ
อ๋อแถวภาคใต้สมัยก่อนเนาะ
ผมนั่งนี่แผ่นดินสะเทือนเลยมันวิ่งมาตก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 โอ้โหวิ่งไม่ห่างเท่าไหร่อะโอ้โห หมีตัวเริ่มเลยมันวิ่งมันไปเล่นน้ำกลางภูเขานะ
ครับ
วิ่งโอ้โหมันฟุดฟัดฟุดฟัดมามันเล่นน้ำเนี่ยตูมตามตูมตามโดดน้ำเล่นโอ้เล่นน้ำ ยอดเลยหมี แล้วมันก็ไป
ครับ
เสือเดินเข้ามาหาเนี่ยผมก็จะ ก็เลยคิดกลัวตายแล้วตั้งใจอยู่แล้วตายคือตาย
แบบ แบบว่าท่านพระอาจารย์แผ่เมตตาแบบไม่มีประมาณนะครับ
ใช่ก็ให้ไปแบบไม่มีประมาณให้แบบนี้สิ้นสุดแล้วให้ไปเถอะให้เข้าไปโดยใจเราบริสุทธิ์แล้วให้เข้าไปเถอะ
ครับ แล้วไอ้เคสที่อาจารย์ ไปถอนคุณไสยนะครับขอเล่าประสบการณ์ให้ฟังที่ว่าเพชรบูรณ์ อาจารย์ใช้กำหนดจิตแบบไหนนะครับ
ที่เป็น คือเราเห็นเจ้าว่าท่านรู้สึกผอมหนังหุ้มกระดูก แล้วก็สีหน้าท่านหมองเศร้าก็เลยบอกกับท่านว่าอาจารย์มีอะไรหรือเปล่าในตัวอาจารย์เนี่ยรู้สึกว่ามันจะแปลกๆนะ อ้าวท่านหลวงตารู้ด้วยเหรอดูเป็นด้วยเหรอบอกมันแปลกไงเพราะผมเห็นอาการของอาจารย์เนี่ยไม่มีความสดชื่นเลยมีแต่ความเศร้าหมองใบหน้าก็เศร้าหมองและร่างกายก็เหมือนกับจะโดนคุณไสยอย่างนั้นเนี่ย โอ้โหเลยเล่าแกเล่าให้ฟังเขาเล่าให้ฟังแกบอกว่ามีพระมาถอนให้เยอะหลายองค์แต่ก็ถอนไม่ได้ไปสำนักไหนก็ถอนไม่ได้เนี่ยแกโดนมา11 ปีตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ย11 ปีเนี่ยแกโดนมาก็เลยแกหาที่ถอนก็ถอนไม่ได้สักทีนึงไม่มีใครถอนทำให้แกได้สักคนหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นพระเป็นอาจารย์เป็นโยมเป็นอะไรที่ว่าขมังเวทอะไรก็ถอนไม่ได้ไปสำนักไหนจังหวัดไหนเขาว่าเก่งๆก็ไปถอนไม่ได้เขาบอกไปมาทั่วประเทศที่ว่า11
โอ้
ปีเนี่ย แต่ไม่มีใครถอนให้เขาออกได้เลยบอกอ๋อเป็นกรรมเก่าของอาจารย์นะเห็นแล้วก็เป็นกรรมเก่าที่อาจารย์เคยทำกรรมกับเขาในชาติอดีตชาติก่อนๆนั้น แล้ว แต่บอกตาหมูจะช่วยผมได้ไหมเนี่ยบอกก็ผมก็ขอดูก่อนนะอาจารย์ขอเวลาเดือนนึง แล้วผมจะมาตอบคำให้อาจารย์ว่าผมจะทำได้หรือไม่ได้โอ้ยทำอย่างนี้เลยไม่ได้เลยบอกโอ้โหอาจารย์ทนมาตั้ง11 ปีทนได้แค่เดือนเดียวทนไม่ไหวเฉยเลยแต่จากนั้นมาผมก็ไม่คุยกับท่านเลยผมก็เข้าไปทำความเพียรนั่นนะเริ่มทำความเพียรตั้งแต่นั้นมา
ครับ
กลางคืน เริ่มเพราะว่าคืนที่สองมั้งคืนที่สองที่สามเนี่ย ก็ พวกมีพวกอสูรเนี่ยผมหยิกตัวดำล่ำบึกแล้วก็ถือพวกอาวุธ ถืออาวุธมาประมาณ 6-7 ตัว เขี้ยวงงเขี้ยวงงลงนะไม่ได้เขี้ยวขึ้นนะพวกอสูรพวกนี้เขี้ยวมันจะลง
ครับ
เคยไอสัตว์ที่เขี้ยวลงแบบนี้เขี้ยวมันจะลงจากมุมปากข้างบนลงมาแหลมอยู่ตรงช่วงคางเนี่ยยาวขาววับเลยโอ้โหดำปีเลยมันก็เดินเที่ยวเดินหาบอกหามันไม่เจอหามันไม่เจอ มันจะมาถอนของอาจารย์ของเราหามันให้เจอแล้วจะจัดการมันให้ได้อาจารย์สั่งให้จัดการทุบมันให้ตายบางคนบางตัวก็ถือกระบองเลยบางตัวก็ถือง้าวบางตัวก็ถือดาบบางตัวก็ถือทวนอะไรไม่รู้
ครับ
บางตัวก็ถือไอ้พวกตรีสามง่ามแบบเนี้ย โอ้โหมันมากัน7 ตัวนับเรื่อง1 2 3 4 5 7 ตัวมันเดินเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่ได้นับด้วยเสียงนะ มองเพ่งก็รู้มา7 ตัว ด้วยพลังจิตแต่เห็นรู้มา7 ตัวเลยก็เลยนั่งอะไรแล้วผมก็สำรวมจิตเลยภาวนาเลยพอรู้มันกำลังเดินเข้ามาใกล้ ภาวนาปุ๊บ แล้วเสียงมันก็พูดกันนะแต่ผมไม่สนใจนะตอนนั้นนะจิตผมว่างหมดแล้วแต่ได้ยินนะแต่ผมไม่จับว่าเป็นเสียงของพวกมัน ผมได้ยินแล้วก็เห็นภาพผมไม่ได้หลับตานะในจิตผมมันเห็นหมดเลย ผมนั่งเนี่ยเห็นหมดเลยในจิตมันเห็นภาพไอ้คนนี้หมดเลย
ครับ
ก็เลยทำให้ คือมันก็เลยหากันอยู่จนกระทั่งใกล้สว่างมันบอกเฮ้ยไม่เห็นมี กับบอกอาจารย์มันคงหนีไปแล้วเหมือนกับไอ้องค์อื่นๆที่มาทำพิธีที่เราไล่ฆ่าไปไล่ทุบมันออกไปจากวัด เนี่ยมันก็เลยมันคงไปแล้วล่ะไปหาอาจารย์ได้แล้วมันคงหนีไปแล้วเหมือนกับองค์อื่นนะ ก็เลยพอไปแล้ว เช้าขึ้นผมก็ทำกิจผมเรียบร้อยเสร็จพอกลางคืนก็เอาอีกนั่งอีกเตรียมนั่งภาวนาก็เลย มันมาอีกที่มาโอ้โหมาครึ่งวัดประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมไม่ได้นับแล้วแต่เนี้ยจิตผมไม่รู้แล้วล่ะไม่สัมผัสไม่อยากรู้ว่ามันมาเท่าไหร่
ครับ
มาประมาณครึ่งวัดเนี่ยก็เลย ครึ่งวัดก็ประมาณสัก20-30 ตัวนะวัดไม่ได้วัดใหญ่โตอะไรหรอกประมาณนั้นน่ะ ก็เลย มันก็หากันตอนนี้ผมก็ทำเหมือนเก่าแหละสำรวมจิตลงทำอุเบกขาเข้าวิปัสสนาถึงขั้น จิตเป็นสุญญตาได้ยินเสียงมันพูดกันแต่ผมไม่จับจิตจิตผมไม่จับว่าเป็นเสียง แล้วก็เห็นก็ไม่จับว่าเป็นร่างกายของมัน โอ้มันก็ร้องอีกเอ้ยไม่เห็นมีอาจารย์บอกมีมันอยู่ไม่ได้ไปไหนเมื่อคืนอาจารย์ก็เพ่งมาบอกมันอยู่มันไม่หนีไปไหนแต่ทำไมเมื่อคืนไม่เห็นแล้ววันนี้ก็ไม่เห็นอีกพอใกล้สว่างมันก็ไปกันอีกโอ้มันหากันทั้งคืนอ่ะพวกนี้มันบ้าเปล่าไม่รู้
ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วไปอีกอันนี้วันที่3โอ้โหตอนนี้มันเดินมันเต็มวัดเลยโอ้ยไม่ต้องไปนับแล้วมาเต็มวัดนั่นเลยเรียกว่าแทบจะไม่มีช่องว่าง
ครับแล้ว ทำยังไงครับคราวนี้
แต่พอเห็นมันเข้ามาพอเดินเข้ามาในวัดผมก็รู้แล้วรีบภาวนาเลยลงอย่างเก่ารีบอย่างไวเลยคนมากันเยอะแล้วมันมากันแบบจู่โจมเลย ผมก็แป๊บเดียวเนี่ยผมเข้าสุญญตาเรียบร้อยมันก็ไอตัวไปยืนข้างหน้าผมรู้สึกจะเป็นหัวหน้ามั้งทุกวันเนี่ยไอตัวยืนข้างหน้าผมจะเป็นตัวพูดทุกตัวทุกครั้งเลยเราเป็นหัวหน้ามันก็เป็นหัวหน้าใหญ่
ครับ
เฮ้ยทางนี้ไหมทางนี้ไหมมันบอกไม่มีหนึ่งบอกไม่มีหนึ่งบอกไม่มีโอ้เสียตรงนู้นก็ไม่มีไม่มีไม่มีไอ้หัวหน้าเอ้ยมันไปไหนวะอาจารย์บอกเนี่ย2 คืนมันไปอยู่นะอาจารย์บอกมันอยู่ไม่ไปไหนหรอกทำไมไม่เห็นมันวะ นั่นแหละมันก็เลยอ้าวพอไปมาใกล้สว่างก็ไปอีก อะไรพอเช้าเสร็จก็ผมก็ตอนนี้ทำจิตสบายรีบวันต่อไปไม่มีไม่มีไม่มีจนกระทั่งครบ1 เดือนผมก็เลยนิมนต์ท่านอาจารย์ทำพิธีที่กุฏผม ทำพิธีที่กุฏ ทำพิธีเสร็จครบ5 วันปุ๊บอาจารย์หายดีกินข้าวฉันข้าวได้นอนได้เพราะปกติข้าวฉันไม่ได้ฉันวันละ ฉันแต่ข้าวต้มมาวันละ 3-4 คำแล้วก็นอนก็นอนต้องนั่งหลับกับโต๊ะนั่งหลับกับโต๊ะบัญชี
ครับ
นอนเอนหลังไม่ได้เอนหลังปุ๊บเหมือนกับมีหอกมาแทงหลังคว่ำหน้าก็เหมือนมีหอกแทงหน้าอก
อ๋อ
มันก็ต้อง
คล้ายคล้ายๆกับไอ้ หลวงปู่ปานโสนันโทเลยครับที่ว่าเขาปล่อยตะขาบมาท่านไม่นอนท่านคอยดูท่านไม่ประมาทนะครับ
แต่ท่านก็เลยนี่ท่านบอกว่าไม่ได้เหมือนมีใครมาแทงไง เลยท่านก็เลยไม่นอนนอนไม่ได้ก็เลยนั่งหลับภาวนาไว้รักษาจิตไว้อย่างตลอดจนกระทั่งหลับไปก็หน่อย บอกแม่ท่านก็รักษาอดทนมาตั้งแต่ผมก็ถอนเสร็จโอ้ท่านก็ขอบคุณมากเลยทุกวันนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วสร้างวัดเจริญขึ้นแล้วสร้างโบสถ์เรียบร้อยแล้วได้ข่าวสร้างโบสถ์เรียบร้อยแล้ว ก็เลยเจริญขึ้นแล้วทำวัดดีขึ้นแล้วก็เลยนั่นแหละพอหลังจากผมถอนเสร็จประมาณสัก2
ครับ
วันถึง3 วันเนี่ย
ครับ
มันจะมีนกเสียงดังผมกำลังภาวนามัน5 ทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืน
นก
เสียงนก
นกอะไรครับนกแสกหรือนก
มันเป็นนกแสกแต่ตัวมันไม่ใช่นกแสกมันใหญ่มากอะที่ดูมันอยู่บนหลังคาศาลา มันยังตัวใหญ่โอ้โหมันเล่อเลยแล้วตามันประกายโอ้โหวาบวาบมันมองมาที่ผมนะ ผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้มันผมก็ชี้มือแล้วผมไม่ได้พูดหรอกผมใช้จิต พูดกับมันว่าเจ้าจงไปซะบัดนี้ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า ท่านั้นเนี่ยพอผมเอามือลงมันกลางปีกยาวมากเลยนะสองข้างเนี่ย มันร้องแป๊บเดียวแล้วมันกระพือปีกครั้งเดียวนะปุ๊บปุ๊บหายไปเลยอ่ะ
ตาสีแดงไหมครับตา
โอ้ สีออกแดงๆเป็นประกายวาบวาบเลยมองเลย
อ๋อ ตัวประมาณเท่าไหร่ครับ เปรียบเทียบ
ตอบถ้าพูด ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยสูงประมาณถึง2 เมตรกว่าถึง3 เมตรความใหญ่ความสูงอ่ะ
โอ้ครับตัวใหญ่มาก
อยู่ บนหลังคาสูงอ่ะหลังคาศาลาว่าสูงแล้วนะยังเห็นมันความสูงของมันอีกโอ้โหเท่ากับ เรียกว่าจะสูงพอๆกับผมเลยอยู่กับผมก็ไม่รู้เลยบนศาลาเนี่ยเพราะว่าไอ้ช่อฟ้าเนี่ยมันก็สูงอ่ะมันก็ยาวอ่ะมันสูงอ่ะสูงกว่าช่อฟ้าหน่อยอ่ะดูความสูงของตัวมันโอ้โหใหญ่มากสูงมากมันกลางปีกนะท่านเอ้ยยาวยาวมากเลยไม่ต้องอธิบายความยาวของปีกมันอ่ะพอกลางปุ๊บมันร้องปุ๊บเดียวมันบินไปเลยหาย
ครับ ถ้า
ไปเลย
ถ้าสมมุติว่าเป็นคนจิตไม่แข็งเห็นก็คงจะ แบบว่า สติ อันนั้นไปเลยนะครับกระเจิงไปเลย
แต่แหมก็พระที่จะมาถอนของอาจารย์เนี่ย3-4 องค์ที่มันคิดจะถอนเนี่ยวิ่งออกจากวัดตั้งแต่คืนนั้นเลยเห็นมันมาเนี่ย มันตะโกนว่าไอ้ตามมันได้ตีมันจะมาถอนของ
ครับ
อาจารย์เราพอได้ยินมันลุกออกจากที่นั่งเลยลุกออกจากกุฏิวิ่งออกจากหลังวัดไปเลยไปหาโยมเพราะวัดมันมีทางออกหลังวัดเนี่ย ออกหลังเป็นวัดป่าช้าวัดป่าช้าเก่า
ครับแล้ว
นี่วิ่งออกหลังวัดไปหาโยมที่ตลาดเลย
อ๋อ
หนีไปหลังวัดเลยหนีออกหลังวัดเลย
แล้วตอนนี้ท่านหายดีแล้วใช่ไหมครับท่าน
ก็เลย ดีแล้วดีแล้วตอนนี้สมบูรณ์แล้วอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วหายดีแล้วสร้างโบสถ์เรียบร้อยดีแล้วยังให้พระมาชวนตามผมไปอยู่อีกบอก
อ๋อ
คิดถึงผมบอกคิดถึงผม
ครับ
ผมบอกไม่ไปแล้วขี้เกียจไป
อืม
ขี้เกียจไป แต่ประสบการณ์อันนี้บอกตรงว่าเป็นประสบการณ์ที่แรงมากผมไม่เคยเจอตั้งแต่ถอนของที่ไหนที่ไหนมายังไม่เคยเจอแรงเท่าตรงนี้ตรงนี้แรงมากของเป็นของมอญนะฮะ
อ๋อของมอญเหรอครับ
แต่มันมีวิชาแปลงกายกับคนเป็นสัตว์ได้ก็เหมือนกับคนที่เล่นเป็นแปลงเป็นเสือสมิงได้นะ
เออใช่ใช่ของไอ้ของพวกมอญ
เป็นเสือ
พม่ากะเหรี่ยงนี่แรงนะครับเขาว่า
มอญมันมี มอญกะเหรี่ยงมันมีวิชาแปลงกายจากเสือจากคนเป็นเสือจากคนเป็นสัตว์อะไรก็ได้ที่มันต้องการจะเป็น
ครับ
มันก็มีวิชาแปลงกายมันเป็นมอญดูแล้วว่านี่มันของนี่มันพวกมอญของมอญ พอเห็นมันไม่เห็นมันคนมันแปลงเป็นนกแสกทำไมเป็นคนดีๆเอาแปลงเป็นนกแสกผมก็นึกในใจเราไปแล้วนะ มันบ้าอะไรพวกนี้บ้าวิชา
ครับ
ผมก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรกับพวกมันหรอก
เพชรบูรณ์นี่อำเภออะไรเหรอครับที่ท่านอยู่
อำเภอเมืองอยู่อำเภอที่ก่อนอำเภอบ้านโคกอำเภอเป็นอำเภอเมืองอยู่ปลายอำเภอเมือง ปลายอำเภออยู่ปลายจังหวัดปลายอำเภอเมืองอยู่เขตขอบอำเภอเมืองอ่ะ
ครับ
ตำบลบ้านโคกตำบลบ้านโคกอำเภอเมือง
อ๋อ แล้วเคสไอ้ตอนที่อาจารย์เป็นโยมที่ว่า ไอ้หลวงพ่อจรัญถอนให้เขาไม่ได้นี่
โอ้อันนี้ผมส่งกลับเลย
อาจารย์ลองเล่าให้ฟังหน่อย
ส่งของกลับเลยไอ้ฐานส่งกลับแล้วของไปกระแทกเขาก็ล้มหงายท้องหัวฟาดพื้นเลยแล้วก็เลือดออกตายคาที่อย่างนั้นเลย
ตอนนั้นอาจารย์เป็นโยมนะครับเป็น
เป็นสับ เลย
ครับ
เป็นสับเลยตอนนี้สับเลยอยู่
อ๋อเป็นสัปเหร่อ
นั่น ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างครับไอ้สาเหตุตอนแรกทำไม ถึงได้
องค์นี้ท่านฉันข้าวไม่ได้ท่านโดนคุณไสยแบบชนิดเด็ด คือ คุณไสยเนี่ย ที่ท่านโดนเนี่ยจะทำให้กระเพาะท่านเนี่ยเหมือนกับมีเข็มทิ่มถ้าฉันนั้นลงไปเหมือนกับไออาหารที่ฉันไปเนี่ยมันจะไปทิ่มไปโดนเข็มแล้วเข็มมันจะทิ่มกระเพาะเจ็บแสบมาก ก็เลยท่านก็เลยฉันข้าวไม่ได้
ครับ
จนกระทั่งท่านค่อยๆผอมค่อยๆผอมไปหาพ่อจรัญสิงห์บุรีก็ถอนไม่ได้ไปหาสำนักไหนก็ไม่มีใครกล้าถอนเขาบอกของเขาแรงเขาบอกของเขาเหม็นแรงเพราะใครถอนเนี่ยเท่าวิชาไม่แก่กล้าพอเนี่ยคนถอนตาย เขาบอกคนถอนจะตายของเขาแรงมาก
ครับ
ผมยังเกือบ ถอน2 วันวันที่สองว่าผมยังโดนเลยอ่ะเกือบผมว่าเกือบแย่ไปอ่ะเกือบตายเนี่ยนะผมว่าถ้าผมไม่มีสมาธินั่นผมตายแต่ครั้งที่สองแล้วตั้งแต่ถอนวันที่สองอ่ะผมถอน5 วันไงครั้งที่ถอน5 วันไปสองมันเข้าผมเลยอ่ะโอ้ผมเกือบตายผมก็ต้อง อธิษฐานจิตแล้วแข็งใจขยับมือถอนปัดด้วยตัวเองไงเอามือลูบปัดด้วยตัวเองเลยฐานจิตปัดตัวเองโดยหาครูบาอาจารย์บอก พระประธานในโบสถ์ให้ขอช่วยด้วยให้พระประธานช่วยด้วยไง เมื่อพระประธานท่านก็อยู่ที่โบสถ์ท่านก็เลยช่วยไงช่วยผมด้วยแต่ผมมีกำลังแล้วก็สามารถถอนไล่พระเวทถอนออกจากตัวผมก็เลยหาย
ครับ
เพราะเลยสบายหายมันก็เลยไม่เข้าผมเลยผมเจอคุณไสยแต่ผมยังไม่ได้เล่นคุณยังไม่ได้ถอนมีวิชาผมเจอแต่ผมว่าอธิษฐานออกมาไล่ของมันออกมาเคยเจอไปร่วมถอนคุณไสยกับเขาที่วัดที่ผมบวชวัดก่อนแต่ให้ผมไปนั่งพิธีเฉยนั่งรวบให้ครบ4
อัน อัน
องค์แล้วก็ ให้สวดบังสุกุลให้นะโอ้โหผมก็อธิษฐานผมเห็นแล้วโอ้โหงานนี้ ไอ้คนเนี่ยโดนกระดูกผีตายโหงเนี่ยแล้วพระผู้ใหญ่ที่อยู่นั่งเหนือผมเนี่ยไม่มีพลังแก่กล้าแต่ขืนปล่อยไปเนี่ยตายหมดเนี่ยถ้าพระองค์โดนคุณไสยโดนกระดูกผีตายโหงเนี่ยจะตายหมดเลยผมก็เลยอธิษฐานหมดเลย เรียกไอ้กระดูกทั้งหลายอยู่ในตัวของคนนั้นน่ะให้มาเข้าตัวผมให้หมดเลย มาเข้าผมหมดเลยกลางคืนเนี่ยโอ้โหเล่นผมเลยผมเกือบแย่เลย
ครับ
เล่นเราปกติผมเนี่ยเหมือนกับผมมาอยู่กลางอากาศเลยเดินตรงไหนก็ไม่มีพื้นไม่มีตรงขวาอยู่เลยโดยทั้งผมต้องรวบรวมสติปุ๊บเข้าห้องน้ำอธิษฐานจิตล้วงออกโอ้โหมีแต่กระดูกชิ้นชิ้นชิ้นเต็มไปหมดเลยกระดูกผีตายโหงผมก็เลย ลาดสัมมาสัมไปตอนนั้นนะผมไปมาทางไหนไปทางนั้นเลยผมเลยถานไปเลย
อ๋อ สัมมาทางไหนสัมไปทางนั้น <laughs> คาถาดีนะครับแล้วไอ้ที่ว่าไอ้หลวงพ่อจรัญถอนไม่ได้นี่เป็นวิชาของเขมรหรือว่าของอะไรครับ
เหมือนสององค์รวมวิชากันเนี่ยสององค์รวมเล่นองค์เดียวไงเขมรเป็นศิษย์อาจารย์สององค์รวมกันนะรวมพลังกันเล่นองค์นี้องค์เดียวก็เลยทำให้เขาแข็งกล้าของแข็งมากว่า
ครับ
โดนสองวิชาคือวิชาสองวิชารวมกันเล่นของนี้องค์เดียวไง ตอนนี้บอกว่าไม่มีสำนักไหนกล้าถอนเลยเขาบอกโอ้ไปสำนักไหนก็มีกล้าถอน
ครับ
เขาบอกถอนไม่ได้ถอนไปมีสิทธิ์ตายสูงเลยเขาบอกคนถอนไม่ต้องมีพลังจิตถอน ก็เลย ก็มีขนาดร่างทรงรอรัชกาลที่5 ร.5เนี่ยจะมาทำที่ถอนให้เจอผมยังหนีไม่กล้าถอนเลยผมเลย วันแรกก็ยังไม่ได้มาถอนเนี่ย วันแรกเลยถอนวันที่สองเลยเขาจะมาใหม่จะมาถอนนะผมมาจะเห็นผมมันหนีเลยไปถอนเลย ก็เลยทำให้ผมต้องทำถอนเนี่ยตอนนี้
ครับ
<laughs> เป็นเรื่องที่แปลก
อ๋อครับ
ตกลงไม่ได้ไปนะอาจารย์สำราญ ไม่ได้ไปหาอาจารย์สำราญ
ไป
ไปไหม
เออเพิ่นชื่อสำราญนะ
ท่านชื่อสำราญ
ชื่อจริงนะครับ
ชื่อหลวงพ่อกล้วย
ครับ
ชื่อจริงท่านหลวงพ่อสำราญท่านชื่อสำราญ
ครับ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชา ครับ
ท่านสายวัดป่า
ท่านอายุเท่าไหร่นะครับไอ้ที่ว่ามรณะเมื่อวาน
เดียวผมปีเดียวผมอายุ61 61กว่า
อ๋อเกิด
ก่อนผมเดือนนึงอ่ะเกิดก่อนหลังผมเดือนนึง
พศอะไรนะครับไอ้
พ.ศ. 02 2502
อ๋อ2502ครับ
เดียวกันปีเดียวกันก็